ว่า
อาจารย์ช่วยแนะนำตัวเองหน่อยได้ไหมคะว่าอาจารย์ชื่ออะไร
ผมก็อุทัยรัชต์ ปรีชาเป็นโฆษกของสภาเครือข่ายประชาชนอีสานสสสภาประชาชนสี่ภาค
ค่ะ ค่ะหนูก็สวัสดีอาจารย์อีกทีนึงลืมไป
อ้าว หวัดดีหวัดดีหวัดดี
หนูก็ชื่อหนูทำความแนะนำก่อนเนาะหนูก็ชื่อ
อืม อื ม
ทองใบกลิ่นจุ้ย
อืมอืม
ทีนี้ก็เป็นผู้หนึ่งที่แบบว่า
อืม
สนใจในแนวทางของสภาแต่ทีนี้ว่า
อืมอืม
อยากให้อาจารย์ช่วยพูดถึงที่มาที่ไปของสภาให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
อืม คือในวิถีจริงๆในภาคประชาชนมันมีการรวมตัวกันมายาวนาน
ค่ะ
แต่ทีนี้พอหลังจากเหตุการณ์พฤษภาธมิฬปี 35 เนี่ย
ค่ะ
มันปรากฏเขาเรียกกันว่าปรากฏตัวนักเคลื่อนทางสังคมเยอะ
ค่ะ
จนมีเหตุ เขาเรียกกันว่าแก้ไขรัฐธรรมนูญและประกาศใช้รัฐธรรมนูญปี 40 รัฐธรรมนูญปี 40 นี่คือผลผลิตของ เขาเรียกว่าไงสิทธิของภาคประชาชนซึ่งมีมากที่สุดแต่ก็ทำยากที่สุดสำหรับประเทศไทยเพราะประเทศไทยมันคนละระบบกับ
ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรล่ะการยอมรับกัน ในเรื่องของ หลักมนุษยชนหรือว่าหลักสิทธิของความเป็นคนในสังคมนะ
ค่ะ
ฮะสภารวมตัวกันด้วยเงื่อนไขของปัญหา พี่น้องเราที่มีอยู่77จังหวัดเนี่ยมีปัญหาทั้งหมดไปพึ่งพิงในหน่วยงานของรัฐมันก็ไม่มีความจริงใจ
ค่ะ
พอไม่มีความจริงใจปั้งมันก็เลยเกิดการรวมตัวกันนะครับโดยท่านประธานประภาสโงกสูงเนินท่านเป็นประธาน
อืม
เมื่อก่อนเราใช้ชื่อคำว่ากลุ่มเครือข่ายฮะ
ค่ะ
โดยมีกลุ่มเครือข่ายสูงเนินรวมใจเนี่ยนะฮะเป็นตัวเขาเรียกว่าเป็นตัวนำ ถูกไหมครับเรารวมเครือข่ายทั่วประเทศ นะฮะเพื่อจะ เขาเรียกว่าไงใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญปี 40 จึงเป็นการก่อเกิดเขาเรียกว่างานของภาคประชาชน นะครับ
ค่ะ
แล้วพอหลังจากนั้นช่วงปี 47 48 เนี่ยเราก็ นะฮะมารวมตัวกันในรูปของ สภานะฮะสภาเครือข่ายประชาชน
ค่ะ
นะครับนะฮะแห่งประเทศไทย
ก็คือเขามีชื่อเต็มๆไหมคะชื่อเต็ม
คือมันชื่อทั้งหมดเนี่ยมันจะผ่านการประชุมสามัญ
ๆค่ะ
และให้พี่น้องโหวตกันขึ้นมา
อ๋อ
ว่าจะเอาชื่อไหน
มีที่มาที่ไป
ซึ่งการรวมตัวกันในครั้งนี้รวมตัวกันจริงๆก็ปี 2545 ที่วัดเขื่อนเขารั่น นะฮะที่ บนเขื่อนลำตะคอง อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา
ค่ะ
เราเชิญชวนนักเคลื่อนนะทั่วประเทศซึ่งเป็นผู้นำทางด้านมวลชนเนี่ย มาสรุปประเด็นปัญหามาร้อยลำนำปัญหากันที่วัดเขื่อนเขารั่นเมื่อปี 2545 แล้วก็ยื่นประเด็นปัญหาให้กับรัฐบาล
ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นเราเรียกกันได้ว่าเป็นบทก้าวย่างให้เกิดมิติการทำงานร่วมกันระหว่างภาคประชาชนกับตัวแทนปวงชนคือรัฐบาลนั่นน่ะคือบทต้นเรื่อยมาเลย
ค่ะ จ้ะ
นะครับ
ทีนี้ตอน คือหนู มีความสงสัยว่าหลายท่านอาจจะพูดว่า สี่ภาคเนี่ยเป็นม็อบเป็นอะไรอย่างเงี้ยหนูอยากให้อาจารย์ช่
ใช่ ใช่
วย ไข ปัญหาให้กระจ่างหน่อยว่าคำว่าม็อบเนี่ยมัน ทำไมถึงมาเป็นม็อบทำไมถึงจริงๆแล้วประชาชนเหล่านี้เกิดจากปัญหาที่เขาต้องการแก้ไขปัญหาถูกต้องไหมคะ ทีนี้ทำไมบางคนเขาบอกว่าไปรวมกลุ่มกับม็อบเนี่ยมันทำให้เกิดภาพลักษณ์ที่ มองแล้วไม่ค่อยจะ
คือผมมองว่าอย่างนี้นะคุณ ความเข้าใจอ่ะ คือสื่อมวลชนเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เขาเรียกกันว่ามีอิทธิพล การใช้คำว่าม็อบเนี่ยจริงๆมันเป็นภาษาทางด้านรัฐศาสตร์
อืม
นะฮะคือการชุมนุมนั่นแหละ
อืม
แต่ทีนี้ถามว่าปฏิกิริยาในม็อบเนี่ย คือการรวมกันเนี่ยพอไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยมันจะเป็นจลาจลต่อไป นะฮะ
ค่ะ
นะอันนี้คือความรุนแรง
ค่ะ
แต่ของเราคำว่าการชุมนุมในครั้งนี้เนี่ยคือการรวมประเด็นปัญหา
ค่ะ
ถูกไหมฮะแต่ทีนี้ชาวบ้านฟังใช้ภาษาตามที่สื่อมวลชนพูดแต่ไม่ได้อธิบายกันไง
ค่ะ คือไม่รู้จริง
มันก็เลยมีปฏิกิริยาหรือการสื่อสารกันบอกว่าถ้าการรวมกลุ่มกัน นะฮะนั่นคือจะต้องมีความรุนแรงจะต้องมีความขัดแย้ง
ค่ะ
แต่สภาประชาชนสี่ภาคเนี่ย เราไม่เน้นความขัดแย้ง
ค่ะ
เราเน้นกับกรณีว่าเราจะบอกระบบตัวแทนหรือรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรไทยได้ว่าอย่างไรว่าเฮ้ยปัญหาอย่างเงี้ย นะคุณมีหน้าที่บริการดูแลสมาชิกของประเทศไทยเนี่ยในฐานะก็เป็นพลเมืองไทยเนี่ยคุณจะทำงานร่วมกันยังไงเราเปลี่ยนมิติจากเขาเรียกกันว่าการบริการให้
ค่ะ
นะครับหรือเอามาสงเคราะห์เปลี่ยนเป็นทำงานร่วมกันให้ได้
อืม
ปัญหาจริงๆคือระบบคิดตรงนี้เนี่ยการบริการสาธารณะสำหรับประเทศไทยมีปัญหามาก มีมายาวนาน
ค่ะ
นะครับมันจึงเป็นเรื่องถ้าเอาการวิเคราะห์ศัพท์จริงๆอ่ะของเรามันต้องเป็นแมส ในภาษารัฐศาสตร์นี่คือการรวมตัวเพื่อเกิดการรังสรรค์หรือเกิดการเขาเรียกว่าสร้างชุมชนในรูปแบบที่พี่น้องต้องการตามอัตลักษณ์ ตามรูปแบบความเหมาะสมของพื้นที่วัฒนธรรมนะครับของแต่ละภาคของเรามันมี4ภาค
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งใน4ภาคนี้มันเหมือนกันไหมไม่เหมือน คนเหนือก็ต้องพูดเหนืออีสานพูดอีสาน
ค่ะ
กลางพูดกลางใต้พูดใต้ซึ่งตรงนี้เราทำกันมายาวนานมากแล้วพี่น้องที่ขับเคลื่อนมาเนี่ยพอเขาได้ คำว่าสภาเข้าไปโอบอุ้มเขาเนี่ยหรือว่าให้ความเป็นพี่เป็นน้องในวัฒนธรรมเดิมที่เราเรียกว่าวัฒนธรรมแห่งความพึ่งพิงกันแบบพี่น้อง
ค่ะ
เป็นวิถีชุมชนเนี่ยพี่น้องเกิดความมั่นใจ เกิดการได้รับข้อมูลที่ เขาเรียกว่าครบขึ้น
ค่ะ
ไม่มีการกด ไม่มีการรังแกแม้กระทั่งสายตาปฏิกิริยาคำพูด ที่ดูถูกเหยียดหยาม
อืม
ตรงนี้มันจึงเกิดการเขาเรียกว่าไหลบ่าของคนที่ต้องการที่จะออกจากปัญหา
ค่ะ
เพราะปัญหาของประเทศไทยมันมีมายาวนานแต่ว่า นักวิชาการมันก็ไปช่องของมัน นักการเมืองก็ไปช่องของมัน แล้วไอ้เจ้าหน้าที่ของรัฐมันก็ไปช่องของมันซึ่งแต่ละฝ่ายแต่ละฝ่ายเนี่ยมันเหมือนภูเขาแต่ละก้อนอ่ะ
ค่ะ
มันไม่ มาบริการสมาชิกในสังคม
อืม
ตรงนี้จึงเกิดเรื่องของคำว่าการโต้ โดยใช้เหตุผลหรือใช้คำพูดเพื่อจะบรรลุ นะครับ ปัญหาบรรลุ ในวิถีทางออกเราใช้เวลาประเด็นนี้คุยกับรัฐยาวนานมากเจ้าหน้าที่รัฐยาวนานมาก นะฮะหรือนักวิชาการเนี่ยเราก็ไปทำงานวิจัยร่วมกันมายาวนานมาก
อืม
โดยสำคัญยิ่งนักการเมือง นะครับเพราะวิถีก่อเกิดหรือการรวมปัญหาเนี่ย เราก็ทำการให้เห็นว่า หลักคิดความต้องการของพี่น้องประชาชนนะฮะ ในแต่ละภาคเราทำเรื่องของเขาเรียกว่าการชุมนุมของผู้สูงอายุผู้พิการเนี่ยที่จังหวัดนครราชสีมาปี
ค่ะ
2547 อย่างเงี้ย นะฮะ พี่น้องมารวมกัน 70,000 กว่าคน
อืมขนาดนั้นเลยเหรอคะ
เต็มสารกลางจังหวัดนครราชสีมา นะฮะแล้วเราถึงได้รู้ความจริงว่าไอ้พรบบริการผู้สูงอายุและผู้พิการมันมีอยู่แต่การปฏิบัติมันไม่เป็น
ค่ะ
ทั้งที่มีกฎหมายรัฐธรรมนูญปี 40 รับรองแต่เขาไม่ทำ
อืม
จึงก่อเกิดเรื่องของสภาผู้สูงอายุขึ้นมา ในสภา
ค่ะ
ประชาชนสี่ภาคเนี่ยจึงเกิดสภาเยาวชนขึ้นมานะฮะในสภาประชาชนสี่ภาคขึ้นมา
ค่ะ
นะฮะ แล้วก็เราพุ่งตรงไปสู่ผู้บริหารของประเทศมันจึงก่อเกิดหลังจากนั้นคือทุกพรรคมาเล่นประเด็นของเงินผู้สูงอายุ
อืม
ถ้าเรานั่งรอให้เขาทำไม่รู้ปีไหนว่าเขาจะ มาบริการทั้งที่ไอ้ตัวพรบนั้นมีอยู่ก่อนหน้านั้นแล้วแต่ไม่ได้ใช้ปฏิบัติ
ค่ะ
เมื่อก่อนหน้านี้ก็บอกว่าคนจะได้สตังค์ผู้สูงอายุผู้พิการเนี่ยมันต้องเป็น วงศาคณาญาติของนักการเมืองของกำนันของผู้ใหญ่บ้านซึ่งอันนี้มันไม่ถูกเจตนารมณ์ของกฎหมายรัฐธรรมนูญหรือหลักการบริการสาธารณะ
ค่ะ
หลักการบริการสมาชิกในสังคม อันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่บางครั้ง นะครับเราไม่สามารถไป ใช้พื้นที่สาธารณะอธิบายต่อสาธารณชนทั่วประเทศได้ แต่ในงานของพี่น้องในสี่ภาคเนี่ยการประชุมกันทุกวันเนี่ย อันนี้เป็นที่ยอมรับนะฮะว่าการประชุมทุกวันเนี่ยแก่นสาระมันคือเรื่องการสร้างความเข้าใจ
อืม
และเป็นการตรวจสอบภายในองค์กร
ค่ะ
ถ้าเป็นคนของสี่ภาคมันต้องประชุมทุกวันประชุมได้เหตุผลอะไรหนึ่ง
ค่ะ
นะครับบุคคลที่ทำหน้าที่ในงานบริการพี่น้องในส่วนของจุดต่างๆซึ่งเรามีอยู่หลายจุดของประเทศไทย นะฮะเรียกว่ามีสี่ภาคนั่นแหละ
ค่ะ
นะฮะ ซึ่งคนทำงานมันต้องมารายงานที่ประชุม พี่น้องสงสัยอะไรก็ว่ากันในที่ประชุมจะก่อเกิดสิทธิ์หรือความต้องการก็นำเสนอเข้ามาในวาระการประชุมการประชุมนี่
ค่ะ
ทั่วโลกเขาถือว่าเป็นสิ่งที่ เป็นฉันทามติเป็นความศักดิ์สิทธิ์มัน
ค่ะ
นะครับและไอ้เรื่องต่างๆที่เราจะให้พี่น้องเข้าใจ ในงานหรือสภาพสังคมหรือว่าการแก้ปัญหาแบบ เรียนรู้ทางตรงปัญหาของเพื่อนกันหรือปัญหาตัวเองมาหาทางออกร่วมกันในสังคมอย่างไรในที่ประชุมอย่างไร
ค่ะ
แล้วควรปรับตัวอย่างไรใช้กฎหมายให้เกิดประโยชน์อย่างไร อย่างเงี้ย เนี่ยวิถีของเราหรือกระบวนการของเราเป็นอย่างนี้กันมายาวนานมาก มันก็เลยเป็นเรื่องว่าการประชุมของเราไม่จำเป็นจะต้องเป็นห้องแอร์
อืม
ไม่จำเป็นจะต้องอยู่ในอาคารที่สวยหรูตรงไหนก็ประชุมได้เพราะเรามุ่งแก่นสาระของประโยชน์ของพี่น้องซึ่งเป็นสมาชิก
อืม
นะฮะ
ค่ะ
บางครั้ง ในหลายๆคนที่เขาไม่เคยเข้ามาสัมผัสเขาก็ไปตามที่ จินตนาการเขา จะยังไม่มีข่าวนะฮะว่า ทางสภา เครือข่ายประชาชนอีสานสสสภาประชาชนสี่ภาคเนี่ยจัดม็อบไปเที่ยวตีกับคนนู้นไป เผาที่นู่นไปเผาที่นี่เราจะไม่มีฮะ นะครับแต่ถ้าถามว่าการเข้าไป
ค่ะ
นำเสนอประเด็นปัญหาแล้วก็กระแทกกันซึ่งความคิดในเจตจำนงการเป็นสมาชิกของสังคมที่ต้องได้รับบริการเนี่ย
ค่ะ
นะฮะเราจะนำเสนอต่อเจ้าหน้าที่รัฐทุกลำดับชั้น เราในทุกพื้นที่เนี่ยเราให้พี่น้องเนี่ยทำงานร่วมกับเจ้าหน้าที่ รัฐทุกลำดับชั้น แต่เจ้าหน้าที่รัฐบางครั้งระบบคิดแล้วก็การอ้างเขาเรียกกันว่าระเบียบเนี่ยมันเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งที่จะมาบริการพี่น้อง ชาวไทยทั้งประเทศอันนี้เป็นปัญหาใหญ่
ค่ะ
ส่วนใหญ่เราก็เลยได้พึ่งพิงก็ส่วนใหญ่ได้พึ่งพิง นายกรัฐมนตรีส่วนใหญ่ นะครับแต่ว่า เขาเรียกกันว่าไง แก๊งที่ใหญ่ที่สุดคือแก๊งข้าราชการถ้าเขาไม่คิดจะทำสักอย่าง บางครั้งมันก็บรรลุเป้าหมายในการที่จะดูแลคุ้มครองรับรองหรือบริการสิทธิ์ของความเป็นพลเมืองไทย มีปัญหามายาวนานมากอันนี้เป็นเรื่องตำนานที่
ค่ะ
ขออนุญาตต่อเท้ามาเรื่อยๆเลยนะ